สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
มีนิทานเรื่องหนึ่ง ชื่อว่านิทาน ผีเสื้อผจญภัย ผีเสื้อตัวหนึ่งที่อยู่กับครอบครัว ซึ่งเป็นตัวเสาหลักนั่นก็คือพ่อของเขา ได้ทำการออกไปหาอาหาร และก็เห็นรถบรรทุก และรถบรรทุกนั้นก็มาชน พ่อหรือผีเสื้อนั้นตายทำให้ผีเสื้อนั้น ตายและได้ขึ้นสวรรค์ไป และหลังจากนั้นก็จบตอนที่หนึ่ง
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
หลังจากนั้นครอบครัวก็ไปเจอศพของพ่อ แล้วก็ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า เพราะพ่อเขาได้ตายและเขาก็ได้นึกถึงรถบรรทุกสีเขียวอันนั้น และหลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร เพื่อตามล่ารถบรรทุก
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
และผีเสื้อก็ไปเจอคนขับรถบรรทุกที่กำลังนั่งจีบชา และหลังจากนั้น ผีเสื้อก็บินไปหาคนที่ขับรถบรรทุก และก็คนที่ขับรถบรรทุกก็ขับรถหนีจากผีเสื้อ และผีเสื้อก็บินตามรถบรรทุกด้วยรถสามล้อ จบตอนที่สาม
Like HooKy GG.
หลังจากนั้นผีเสื้อก็ได้ขับตามรถบรรทุก
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
จากนั้นรถบรรทุกก็ไปเจอทางตัน
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
และหลังจากนั้นคนขับรถบรรทุกก็ดีจากคันเก่าแล้วก็ไปหาคันใหม่
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
ผีเสื้อก็เห็น
สาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
และหลังจากนั้นผีเสื้อก็ได้ไปขโมยรถแก๊ปที่อยู่ข้างทาง ที่กำลังขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และก็ได้ขโมยมา ตามรถบรรทุกนั้นไป ที่กำลังขับรถคันใหม่ของเขา และผีเสื้อก็ได้บินเข้าไป และก็ต่อยคนขับรถบรรทุก
พูดว่า